สำบายดีเนาะสำบายดีลูก เออ กินข้าวกับมีนาเด้อเนาะ มีนากินข้าวเด้อ มีนากินข้าวกับหยังลูก ฮะ
ข้าวเปียก
ข้าวกับหยัง
ข้าวเปียกบอกไว้ลูกไว้
กินข้าวกับหยังลูก
ข้าวเปียกบอกพ่อไว้ลูกไว้
ข้าวเปียกบ่ แซ่บบ่ แซ่บ กินข้าวไว้ เร็วเร็วเร็ว
เอาลูกอ่ะ
น้องมีนาเพิ่นบ่สำบายเนาะมื้อนี้
เอาลูกอ่ะ
งับ
อืมอื
นั่น
ม แม่เอาออกให้แม่เอาออกให้ อืมแม่จะเอาให้
หากนมาฮอดพี่น้อง มีนาบ่สำบาย ผ่าด่านโควิดมา สองสาม ด่าน
นี่แม่จักให้แล้วนี่ แม่จักให้แล้วมาแม่เป่าให้ลูกแม่เป่าให้แม่เป่าให้ฮ้อนฮ้อนเป่าเป่า
อย่าเฮ็ดลูกมันฮ้อน อืม
ยิ้มยิ้ม
บุญ
อย่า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 
งับ
แซ่บบ่ อืม
อืมสำบายดี
สบายดี สบายดี
บอกให้แม่สบายดีนะลูก
เด้อเด้อ สบายดี
เออ บอกให้แม่
สบายดี นี่
สำบายดีกล้องพี่ว่าสิ
สบายดีอ่ะสิ วาย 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 วาย
น้องมีนาออกนมแล้วเด้อพี่น้อง ออกนมฮักก็ได้ทิศหนึ่ง
เออ
ออกนมแล้วบ่สำบายครับ กินหยังก็บ่ได้มีแต่ฮาก มื้อนี้ฮากจักเทื่อฮากสองเทื่อบ่
สอง
อ่ะ
เออ เอา
อันเล่นมันกินได้อย่าหันมันกินแล้ว มันคือบ่เล่นน้ำ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆครับ
มันรู้จักมันบ่ได้กินได้น้ำ คันบ่ฮู้มันสิสน้ำตุกใหญ่แล้ว
ยาหรือบ่นั่นเอาเอาใจมันเอาตัวนี้ก่อน
นอกจากอีอันอีอ้วนไปอัน ไปกรอกน้ำตุกใหญ่แล้วถืออันนี้ไปนำหั่น
มันฮ้อนลูกมันฮ้อน
เอาให้กินโอโรลิฟก่อน
อ่ะเนี่ย
มันมันจึงบ่ท้องมันจึงบ่ปวดกินน้ำ
อืมเป่าให้อืม แม่เป่าให้แม่เป่าให้ลูกแม่เป่าให้
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่บอกพ่อดูแซ่บ
โอ้เพิ่นสิกินเองได้นะ
ฮ้อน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 
นั่งดีๆนะลูก
อ่ากางเกงออกเลยลูก
น้ำบอก
มากินน้ำกับเป่าก่อนฮันซีชดน้ำแม่เป่าให้
อืม อยากกินเองได้จับบ่วงยังบ่เป็น
แซ่บแซ่บบอกพ่อไว้แซ่บบ่ สดน้ำสดน้ำ
กินน้ำนี่
กินน้ำไหน นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งลงงามๆไว้
กินกินนี้
กินได้ลูกกินนี่
อยากกินเส้น
กินเปียก เอาลูกอืม
แซ่บแล้วบ่
บอกพ่อบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ อย่า อย่าเห็นลูกอย่าเห็นมันจิความมันจิความ โอ้ สดร้อนๆอืม
เปื้อนน้อยหนึงแล้วแม่นหายแล้ว
อยากกินน้ำเอง
อืม
อยากกินน้ำเอง
น้ำเย็นน้ำยังบ่เย็นลูก
อยากกินน้ำเย็น รู้จักเบิด คือบ่เอาน้ำตัวนี้แช่เย็นฮะ
ฮะ ไม่ได้น้ำนะลูก
มันรู้จักยังวะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาอีพุ่นมาให้เด้อ
ถือไปน้ำอันนี้ ถือไปน้ำรถ
แม่ไปเอาน้ำอีพุ่นมาให้เด้อมันจะก่อนเด้อ
รู้จักคือหยัง เดี๋ยวพาเฮ็ดได้ลูก มันสิเปื้อน บ่กินโลดลูกนะ พ่อบ่กินละ ไหนคนน้อยกินซะคนน้อยยันคนน้อยบ่อิ่ม
กินน้ำ
เอาลูก
อืม
อ่ะ
กินน้ำก่อนลูก
มา
กินเบียร์
กินน้ำก่อนจะกินเปียก
กินน้ำ
เอาลูกอย่าเทลงไหน แซ่บบ่
แซ่บ
ซึ่งซึ่ง
กินนี่ แม่กิน กินนะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
<laughs> แหน หอมบ่
แพงแหละแพงแหละ
น่ะน่ะน่ะ
เฮ้ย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 เอาผ้ามาให้ เออเออ
พอแล้วลูก
อย่าถ่ายคลิป
แน่ แน่
เออ เออไปหามาจ้ะนะ
มีนากินข้าวบ่ได้พี่น้องบ่ไหว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
ไปหาหมอเลย